สวัสดีครับ ตัวนี้จักรยานญี่ปุ่นนะครับ มีเกียร์นะครับ สภาพสวยมากเลย พร้อมใช้งาน นี่มีเกียร์ ล้อลื่นๆ พร้อมใช้งานเลย ดุมหน้าสามารถปลดได้นะครับ ล้อหน้าสามารถปลดได้ อลูมิเนียมนะ เฟรมอลูมิเนียมทั้งลำ นี่นะครับ สวยคันนี้ เสือหมอบ นี่นะครับ ดูยาง ดูแท้ญี่ปุ่นเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ นี่เบรกพร้อมใช้งานเลย คือขับได้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ Made in Japan เลยนะคันนี้ สภาพสวย ปั่นแข่งปั่นอะไรนี่ครับ ปั่นเล่นๆ สวยเลยคันนี้ ปั่นไม่อายใครเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสอบถามได้นะครับ แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรีครับ ขอบคุณครับ